สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel EP นี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ อันดับแรกให้เราทำการเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมา เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ในช่อง address ด้านบนให้พิมพ์ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ localhost/wordpress 1 พิมพ์ในช่อง address นะครับ localhost/wordpress 1 ก็คือเว็บไซต์ WordPress 1 ที่เราทำการติดตั้งลงไปแล้วใน EP ที่ผ่านมา เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา enter ที่คีย์บอร์ด ก็จะเข้าสู่หน้าตาเว็บไซต์ของ Santaya Technology ที่อยู่ภายใต้ของ localhost folder WordPress 1 นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอันนี้หน้าบ้านนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาเว็บไซต์ตามตัวอย่างนี้เลย เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับการใช้งาน Dashboard นะครับ หรือแผงควบคุมของ WordPress ให้เราเข้าไปที่หลังบ้านโดยการพิมพ์ ในช่อง address ด้านบน w localhost/wordpress 1/wp-admin พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ localhost/wordpress 1/wp-admin แล้วก็ enter ครับ รอสักครู่ก็จะเข้าสู่หน้าตาของหลังบ้านนะครับ จากตัวอย่างแอดได้เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือหน้าตาหลังบ้านก็จะเห็น Dashboard หรือแผงควบคุม ตรงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย sidebar ต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสื่อต่างๆ หน้าความเห็น คอมเมนต์ รูปลักษณ์ ปลั๊กอิน ผู้ใช้เครื่องมือการตั้งค่าต่างๆ ถ้าคลิกที่แผงควบคุมถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็เป็น Dashboard นะครับ ตรงนี้ sidebar ตัวนี้ถ้ามันกว้างเกินไปเราต้องการซ่อนให้คลิกตรงนี้นะครับ Collapse Menu นะครับ คลิกลงไปเขาก็จะถูกซ่อนลงไป แล้วก็ในส่วนของแผงควบคุมก็ถูกขยายใหญ่นะครับ กว้างมากขึ้น เรามาดูตัวเลือกหน้าจอนะครับ คลิกลงไปที่ลูกศรลงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นองค์ประกอบบนหน้าจอ สถานะสุขภาพเว็บก็คือส่วนนี้นะครับ คือองค์ประกอบอันแรกนะครับ องค์ประกอบที่ 2 สรุปคร่าวๆ ก็คือส่วนนี้ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่มีค่า default อยู่แล้วในการติดตั้ง WordPress 1 ก็จะมีมาแล้วนะครับ มี 1 เรื่อง มี 1 ความคิดเห็น 1 คอมเมนต์ 1 หน้าและ 1 เพจ องค์ประกอบต่อไปความเคลื่อนไหว ก็คือส่วนนี้ก็คือเป็นความเคลื่อนไหวที่เผยแพร่แล้วนะครับ จะมีสวัสดีชาวโลก แล้วก็จะมีคอมเมนต์ความคิดเห็นจากผู้แสดงความคิดเห็นนะครับ บนสวัสดีชาวโลกก็คือบน ความเคลื่อนไหวที่เผยแพร่ไปแล้วนะครับ โดย ตรงนี้ก็คือจากผู้แสดงความเห็น WordPress ก็คือเป็นค่า default ที่มาจาก โปรแกรม WordPress นะครับเขาก็รายงานออกมาว่ามีทั้งหมด 1 นะครับ อนุมัติแล้ว 1 อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของความเคลื่อนไหวองค์ประกอบ องค์ประกอบต่อไปฉบับร่างอย่างเร็ว ก็คือตรงนี้ ก็คือ เราสามารถสร้างหลังบ้านนะครับ เป็นฉบับร่างได้เลยโดยการพิมพ์หัวข้อชื่อเนื้อหา แล้วก็บันทึกฉบับร่างอย่างรวดเร็วได้ที่ตำแหน่งองค์ประกอบฉบับร่างอย่างเร็วนี้นะครับ องค์ประกอบถัดไปข่าวและกิจกรรมเกี่ยวกับ WordPress ก็คือส่วนนี้ ก็จะมี องค์ประกอบตามนี้เลยนะครับ องค์ประกอบยินดีต้อนรับก็คือส่วนนี้ ถ้าเราไม่ต้องการแสดงในส่วนขององค์ประกอบใดในหน้า Dashboard นี้เราสามารถคลิกเครื่องหมายถูกออกนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ยินดีต้อนรับคลิกปุ๊บก็จะถูกซ่อนลงไปไม่เห็นแล้วนะครับ สุขภาพเว็บนะครับ เราไม่ต้องการแสดงก็คลิกก็จะหายไปนะครับ สรุปคร่าวๆก็คือตรงนี้ ความเคลื่อนไหวก็คือส่วนนี้องค์ประกอบนี้ ฉบับร่าง ส่วนนี้ ข่าวและ กิจกรรมเกี่ยวกับ WordPress แต่ค่า default ก็คือติ๊กถูกทุกอันนะครับ เขาก็จะแสดงองค์ประกอบบนหน้าจอ ทั้งหมด นะครับ อันนี้คือในการเลือกในการแสดง หรือไม่แสดงขององค์ประกอบบนหน้าจอนะครับ ตัวเลือกหน้าจอตรงนี้ Screen Option ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องการซ่อนคลิกลงไปที่ลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้เขาก็จะถูกซ่อนลงไป คลิกอีกครั้งก็คือเป็นการขยายให้เราเลือกในการปรับแต่ง ส่วน ช่วยเหลือนะครับ คลิกลงไปที่ลูกศร ชี้ลงนะครับ ก็จะมีภาพรวมของการ ช่วยเหลือนะครับว่าในช่วยเหลือ WordPress Dashboard คืออะไรบ้างนะครับก็มีคำอธิบาย การแนะแนวก็คือแนะแนวเบื้องต้นนะครับ เป็นภาษาไทย เค้าโครง ก็เป็นภาษาไทยนะครับ เนื้อหาต่างๆ ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ ความช่วยเหลือ ในส่วนนี้เมนูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ภาษาไทย ภายใต้เว็บไซต์ WordPress 1 นะครับ แต่ถ้าข้อมูลเพิ่มเติมเราต้องการหาข้อมูลออกจากเว็บไซต์ WordPress 1 ตัวนี้ก็จะไปเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ คลิกลงไปตัวนี้ก็จะเป็นไปยังลิงก์ไปยังเว็บไซต์ wordpress.org ในการ หาข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากภายใต้เว็บไซต์ WordPress 1 นี้นะครับ Support Forum นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทู้ต่างๆนะครับ รุ่น 6.8 ก็คือเวอร์ชันปัจจุบันที่แอดได้นำเสนออยู่นี้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ Help นะครับ ส่วนช่วยเหลือ คลิกลูกศรชี้ขึ้นก็จะซ่อนลงไป ตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ ซ่อนสถานะสุขภาพเว็บ คลิกลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้ เขาก็จะซ่อนนะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งเป็นลูกศรชี้ลง ก็แสดงออกมา อันอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นสรุปคร่าวๆ คลิกลูกศรชี้ขึ้นก็จะซ่อน คลิกลูกศรลงก็ขยายออกมาให้เราได้เห็น อันอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกัน เรามาดูอย่างสถานะสุขภาพเว็บก็จะเป็น เขาก็จะ บรรยายอธิบายนะครับว่าเว็บไซต์ของเราเป็นอย่างไร ควรจะต้องปรับปรุงเว็บของคุณมีประเด็นสำคัญที่ควรจะต้อง จัดการ ยิ่งเร็วยิ่งดีเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและมาตรการความปลอดภัย อาจจะดูสุขภาพเว็บนะครับ คลิกลงไป ก็จะดูว่าประเด็นสำคัญมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในส่วนของสรุปคร่าวๆ ก็จะมี 1 หัวเรื่อง 1 หน้า 1 ความเห็น 1 คอมเมนต์นะครับ ก็จะมีภายใต้เป็นค่า default ที่มาจาก WordPress 1 นะครับ เขาก็จะมีตามนี้เลย ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ เผยแพร่สวัสดีชาวโลก นะครับ แล้วก็มีการคอมเมนต์ภายใต้ ความเคลื่อนไหวนี้จากผู้แสดงความเคลื่อนไหว WordPress นะครับ บนสวัสดีชาวโลกก็คือ บทความนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นค่า default ที่ระบบ WordPress 1 เขา มาพร้อมกับการติดตั้งอยู่แล้วนะครับ ก็แสดงว่ามีทั้งหมดอยู่ 1 อนุมัติแล้ว 1 อันนี้ถ้ามี บทความใหม่ๆเพิ่มเข้ามาตัวเลขเหล่านี้ก็จะถูกเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ อนุมัติก็คือแสดงให้มีการเผยแพร่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูในส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉบับร่างอย่างเร็วนะครับ ก็คือเป็นการเขียน หัวเรื่องนะครับ แล้วก็ร่างเนื้อหาต่างๆ ก็เป็นการสร้างอย่างเร็วนะครับ ข่าวและกิจกรรมเกี่ยวกับ WordPress ก็จะมีอยู่แล้วในการแสดงของส่วนนี้นะครับ ก็เป็นแผงควบคุมหรือ Dashboard ที่แอดได้นำเสนอใน EP ที่ 6 นี้นะครับ แล้วเราติดตามซีรีส์ใน EP ต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ